สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับ อสังหาริมทรัพย์ วันนี้มานำเสนอบ้านหลังใหญ่นะครับ หมู่บ้านมัณฑนา โครงการธนบุรีรมย์ ซอยประชาอุทิศ 129 นะครับผม บอกจั่วหัวมาสักขนาดนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับ เพราะว่าอยากจะให้ฟังกันก่อนว่าบ้านนี้มีดีอะไรนะครับ เป็นบ้านขนาดนะครับ พื้นที่อยู่ที่ 111.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะครับ 279 ตารางเมตร 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ ชั้นบน 2 ห้องน้ำ 3 ห้องนอน ชั้นล่าง 1 ห้องน้ำนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันยาวๆ เก็บรายละเอียดให้หมดก่อนจะตัดสินใจมาซื้อบ้านที่ผมรับผิดชอบ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านนะครับ ผมก็ลืมบอก ไปหลายอย่างเลย อันนี้ ป้ายของผมเองสวยไหมครับ คิดเองทำเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพื้นที่ถนนนะครับ ก็คือหน้ากว้าง 10 เมตร ไม่รวมฟุตบาทด้วย ถ้ารวมฟุตบาทด้วยนี่ก็ 12 14 14 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นจุดแข็งของบ้านโครงการนี้ มัณฑนาธนบุรีรมย์ครับผม แล้วก็ ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในบ้านนะครับ อย่าเอ็ดไปบ้านนี้เย็นมาก นี่ พื้นแบบสมัยก่อน ไม่ใช่ยาง ไม่ใช่กระเบื้อง เป็นหินครับ เข้ามาด้านในจะเป็นห้องรับแขกนะครับ เป็นห้องรับแขก มีกระจกทุกจุด แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับ ก็คือบ้านโปร่งมาก เรียกว่าผนังนี่แทบจะ ถ้าบ้าน 100% เนี่ย ผนังอาจจะมีอยู่แค่ 50% ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าต่างกับประตูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม พอเข้ามาปุ๊บ ด้านซ้ายมือผมนะครับ เป็นประตูด้านข้างเพื่อจะออกไปด้านหลังบ้านนะครับ ระยะล่นด้านข้างอยู่ที่ประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะล่นด้านหลังบ้านอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรกว่านะครับ ลักษณะบ้านสมัยก่อนเนี่ย ข้อดีมันจะอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส 1 ข้อที่ดีข้อ 1 ข้อ 2 พื้นครับ คุณภาพดีนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ระยะไม่สั้น ไม่เหมือนบ้านสมัยใหม่ เดินมานิดเดียวสุดแล้วนะครับ นี่ดูลักษณะบ้าน ผนังก็ใช้วอลเปเปอร์นะครับ แต่อาจจะสีอาจจะแบบมอซอไปนิดนึงตามสภาพบ้าน แต่สมมุติถ้าเราจะซื้อเนี่ยผมก็คิดว่าก็เปลี่ยนได้เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องเล็กนะครับ นอกจากจะมีหน้าต่างที่เยอะที่เป็นจุดขายของเขาแล้วนะครับ ก็มีเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะครับ นี่เคาน์เตอร์บาร์นี่เป็นหินแท้เลยนะ หินแท้เลย นอกจากมีเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ผมเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็แยกเป็นของผู้ชายด้วยนะครับ มีของผู้ชายด้วย ใช้ได้หมดนะครับเมื่อกี้ผมลองแล้ว แต่ขอไม่เปิดดีกว่าเนาะ ให้ดูเฉยๆ จุดนี้จุดขายอีกจุดหนึ่งครับ มีเคาน์เตอร์บาร์ ชงเหล้าได้ด้วย ของโปรดของผมเชียว ได้ยินไหม นี่ กินเสร็จทำไงอ่ะ เก็บสิ ตึ๊ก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 นั่นแน่ โอเค อันนี้จุดหนึ่งแล้วนะ หินนะครับ หินไม่ใช่พลาสติก สมัยนี้พลาสติกนะจ๊ะ นี่ ของแท้ดูกี่ครั้งก็ดูดี บ้านสมัยเก่าไม่งกจ้า เตาเสียบเพียบเลย นี่ โชว์ของก่อน มีอะไรมั่ง นี่ จุดนี้ ซิงค์ล้างจานก็มีนะครับ ตรงนี้ บ้านสมัยใหม่ไม่มีนะครับ นี่ เข้ามา ห้องครัว ซิงค์ล้างจานคู่ครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุด นี่ แล้วก็เป็นหินแท้ หินขัดแท้ ครัวไทย2เตานะครับ แล้วก็ บูธดูดควันนะครับ ทำอาหารสบายใจแห่ แตนแตน นี่ นำเสนอเข้าไป ซื้อผมนะ เครื่องติดแล้ว จะนำเสนอต่อไป นี่บันไดแท้ครับ สวยไหมล่ะครับ ไม่ไม้สักก็ไม้แดงอะครับ คล้ายบ้านผมเดะ นี่ กึ่งด้วย สวยครับ คลาสสิก แล้วก็หน้าต่างโปร่งแสง โปร่งแสงหมดนะครับ น่าใช้นะครับ ไม้ตรงนี้ ถ้าให้ผมเรียก ผมจำได้ เรียกว่าไม้ปาเก้นะครับ ไม้สวยเชียวแหละ เงาวับเลย นี่ ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นห้องโถงของชั้น2นะครับ มีหน้าต่าง1จุดแล้วก็ประตูนะครับ เอาไว้ทำสันทนาการของสมาชิกในบ้านนะครับ นี่แล้วก็มี terrace ออกมาด้วย อันนี้เป็น terrace ของห้องตรงสันทนาการนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ หน้าบ้านทิศเหนือนี้ไม่ร้อนนี่ของแท้จริงครับ พื้นที่เยอะจริงๆนะครับ ถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่นี่ ตรงนี้เนี่ย เป็นเหล็กนะ ถ้าเป็นสมัยใหม่ นี่สมัยก่อน สมัยเก่าก็เป็นปูนเนี่ย ดูแข็งแรง นะครับ หลังจากอธิบายห้องโถงไปแล้ว เดี๋ยวไปห้องเมนหลักดีกว่า คนซื้อต้องอยู่ห้องนี้ครับ ขึ้นบันไดก่อน 1 2 โอ้ พื้นบ้านนี้สวยจริงเงาแวบ ไม่ใช่เงาวับนะ มันเลยวับไปมันคือแวบ นี่มีกระจกนะครับ อันนี้เป็นเตียง6ฟุตนะครับ เตียง6ฟุต ห้องใหญ่ๆเลย เป็นเพดานฝังนะครับ เป็นเพดานฝัง แล้วก็โปร่งโล่ง รับแสง รับพลังงาน วิตามินดีต้องมาครับ พระอาทิตย์ มีเสียงนกด้วย แม่บ้านเก่าดีจริง นี่ นอกจากมีเสียงนกแล้ว มีอะไรดีอีก เดี๋ยวผมพาไปดูที่เก็บเสื้อผ้าเขา นี่ เป็นบานสไลด์ครับ นี่ทำเป็นแบบกิจจลักษณะมีสัดส่วน ของน่าใช้นะครับ แล้วในห้องนี้ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วย นะครับ เป็นอ่างอาบน้ำ ทุกอย่างพื้นนี่เป็นพื้นหินหมดเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งอ่างอาบน้ำ shower นะครับ เรียกว่ามาสุขภัณฑ์เต็มรูปแบบเลยนะครับ หลังจากดูห้องใหญ่เรียบร้อยแล้ว ห้องเล็กก็ต้องตามมาสิครับ ตามมาเลยครับ นี่แตนแตนแตน ห้องเล็ก2ห้องครับ นี่ เตียง3ฟุต หน้าต่าง2บาน วอลเปเปอร์นะครับ แล้วก็พื้น ไม้แท้ปาเก้อย่างดีนะครับ มีตู้มีผ้าม่านเรียบร้อยเลยนะครับ สวยไหมครับ ถ้าสวย เอ๊ะ มันสวยจริงไม่จริง เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งสักครู่นะ อีกห้องหนึ่งครับ ห้องสุดท้ายของชั้น2 เชิญเลยครับ นี่มาแล้วจ้า เตียง3ฟุต เตียงมีลิ้นชักด้วยครับ เก็บของได้นะครับ นี่เขาทำ built-in ติดกับผนังเลยเนาะ นี่ แล้วก็มีหน้าต่าง2ฝั่งนะครับ ผมลองเลื่อนสไลด์แล้วใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะ ของแท้ น่ารักนะครับ ห้องนี้ น่ารักดี ดูเป็นวัยรุ่นนะครับ นี่บิ้วเลย ติดเลย นั่งทำกันบ้งกันบ้าน ตู้เก็บ อันนี้ข้างบนก็เก็บหมอน เก็บอะไรเนาะ อันนี้ก็เสื้อผ้า นี่จุดขาย ทะลุไปห้องน้ำได้นะครับ นี่ห้องน้ำน่าใช้ สะอาดดูโปร่ง ห้องน้ำครับ มีประตูออก สามารถจะทะลุออกไปด้านข้างนอกก็ได้นะครับ 2 จุด นี่ไปดูห้องน้ำเขา เป็น shower แล้วก็มีกระจกกั้นนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูอีกจุดหนึ่ง ก็คือเป็นประตูที่สามารถเปิดมาปุ๊บแล้วก็มาขึ้นรถได้เลย ตรงนี้คือเป็นที่จอดรถของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างบ้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังที่ตรงติดกับครัว ตามมาเลยครับ นี่ระยะร่นตรงนี้ 3 เมตร ทำให้อะไรนะ ข้อดีมีช่องลมครับ ถ้าผู้จะซื้อมาซื้อก็เทพื้นใหม่นะครับ หรือว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยไป ตรงนี้เป็นสิ่งที่เล็กๆที่หมู่บ้านสร้างเอาไว้ วางเครื่องซักผ้าครับ เพิ่งเห็นตัวตรงนี้ไม่มีทรุดแน่นอน ปึ๊กๆเลย ตรงนี้ก็คือประมาณผมวัดแล้วประมาณจากครัวนะครับ ไปถึงกำแพงประมาณ 4 เมตรครึ่งนะครับ นี่ บ้านไซส์ใหญ่ 111 ขนาด 111 ตารางวา ก็อย่างนี้ครับ งานกว่าๆ น่าอยู่ไหมครับ แล้วก็ยังมีจุดเดินเล่น เดี๋ยวผมจะพาเดินไปถึงตรงนู้นเลยว่าดูว่าพื้นที่เหลือๆเนี่ย ถ้าคุณปล่อยพื้นที่เอาไว้ทำเกษตรนะครับ หรือว่าจะไปต่อเติมบ้านห้องอีก ทำได้อีก2ห้องเลยเนี่ย ทำได้นะครับ ผมพาไปเดินดู นี่คือจุดแข็งของบ้านมือสองที่เป็นบ้านสมัยก่อนนะครับ เราสามารถจะประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับผม ตรงนี้ก็คือเป็นด้านหลังบ้านแล้วก็ด้านข้างของบ้านด้านขวานะครับ ก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยมีระยะร่นค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินนะครับว่าโอ้ บ้านหลังนี้ยังทำอะไรได้อีกมากมาย นอกจากด้านหลังบ้านจะมีประตูแล้วนะครับ ด้านข้างขวามือก็มีประตูนะครับ ประตู2บานใหญ่ๆนะครับ ตามมาเลยครับ นี่ ถ้าเราซื้อเราอาจจะเอาต้นไม้นี้ออกก็ได้หรือเอาไว้เหมือนเดิม ถ้าเป็นผมผมอาจจะปลูกต้นไม้ให้มันชิดนะครับ เป็นไทรเกาหลีให้มันชิดเลย มันก็เซฟพื้นที่ไป 50 เซนนะครับ ครึ่งเมตรก็เอานะครับ นี่ เป็นไงครับ หลังจากพาชมบ้าน เดินไปเดินมาได้ 1,500 เดินวนไปวนมาได้ 5,000 เราจะมาจบกันตรงนี้ครับ ถ้ายังไงผมขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ผมมีบ้านหลายหลังมีที่ดินหลายผืน ฝากดูนะครับ เพจ จิ้นอสังหาริมทรัพย์หรือ YouTube ก็จิ้นอสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน หรืออยากจะโทรมาหาโดยตรงก็ 0891151021 ถ้าหากใครดูคลิปตั้งแต่ต้นยันจบ ผมถือว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ